สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
แพรค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้านะคะมาดูรีวิว เป็นหมวดเสื้อยืดผู้ชายไซส์ใหญ่นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอส พี ค่ะ สี่สิบห้า โล ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทจำนวนตัวค่ะเราประมาณการอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ตัว ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ ลูกค้าจ๋า สามสิบแปด บาทค่ะ ตากล้องจะซูมไปที่รหัสอ้าวรหัสหาย
ใช่ อยู่นี่
ซูมไปที่รหัส ซูมไปที่กระสอบ ซูมดีๆ ลูกค้าจ๋ารหัส สองศูนย์สาม ยู รางวัลเลขท้าย สาม ตัวเลขที่ออก
เลขที่ออกตือ
บี ยูซี สองศูนย์สาม ยู ค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นหมวดเสื้อยืดผู้ชายไซส์ใหญ่ ลูกค้าห่างหายรีวิวไปสักพักแล้ว วันนี้กลับมาอีกครั้ง ลูกค้าจ๋าเราเอามารีวิวให้ลูกค้าได้รับชมอีกครั้ง
อ๋อ
กับหมวดเสื้อยืดไซส์ใหญ่ป้าดตัวแรกมา
ยังไงจ๊ะ
ตัวแรกมาก็เป็นมัดย้อมสกินวิช้างน้อย
อะไรเอ่ย
ใช่ช้างน้อยไหม
ไม่
ไม่ใช่อ่ะ สวยอ่ะ ลูกค้าตัวแรกของเรานะคะลูกค้าจ๋า
อุ๊ ย
อะไรคะ
ตัวนี้ด้านหน้าเขา
อะไรคะ
มีสกรีนที่กระเป๋าเล็กๆแบบนี้นะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าด้านหลังลูกค้าจ๋า
จ้า จ้า จ้า
สกรีนเต็มแบบนี้เลยนะคะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆเลยนะลูกค้าจ๋าผ้าใหม่สะอาดมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงบ่ายกันด้วย ลูกค้าจ๋าหมวดเสื้อยืดคุณผู้ชายไซส์ใหญ่นะ ลูกค้าเน้นไซส์ใหญ่แต่ว่าบางตัวสกรีนหนังสือบางตัวสกรีนรูปภาพนะคะ
อ่า
มีคละมาเนาะอันนี้เราไม่ได้การันตีนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ว่าจะสกรีนเยอะหรือสกรีนน้อย แต่เน้นที่ไซส์ใหญ่ค่ะ เป็นเสื้อยืดผู้ชายไซส์ใหญ่จ้าสวัสดีลูกค้าเก้าท่านนะตอนนี้
อ๋อ
ลูกค้าจ๋า เข้ามาแล้วหนูฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจ
กดคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเก้าท่านนะตอนนี้ขอได้ไหม ลูกค้าขอหัวใจคนละหนึ่งดวงได้ไหมจ๊ะได้ไหมจ๊ะได้ไหมจ๊ะป้าสกรีน
ได้
ป้า ลูกค้า เจ็ดพันห้าร้อย บาทคุณภาพเกรด A นะวันนี้จะพาลูกค้าดูทุกตัวเลยนะลูกค้าจ๋า
ใช่ ตอนนี้ตื่นเต้นมาก เพราะว่าแต่ละตัวคือแบบ
ยังไงคะ
งานสกรีนสวยๆทั้งนั้น่เลยนะลูกค้าจ๋าเป็นไซส์ใหญ่เป็น
ใช ค่ะ
big size ก็จริงแต่ลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์ประมาณไซส์
ค่ะ
L ของคนไทยขึ้นไปเล่ยนะคะ
ใช แล้วอันนี้ made in ยู เอส เอ ลูกค้าจ๋าสวยอ่ะ
สวยอ่ะ
สวยจริงลูกค้ากระสอบนี้นะ ลูกค้าสินค้าเป็นงานมือสองคัดเกรด A นะคะ แต่ละกระสอบอาจได้ไม่เหมือนกัน ถ้าลูกค้าดูรีวิวแล้ว ชอบกระสอบนี้ลูกค้าสามารถนะคะ ซี เอฟ กระสอบนี้ได้เลยนะคะ ได้ตามที่รีวิวนี้เลยค่ะลูกค้าจ๋า
เนี่ย
ยังไงคะ
เป็นลายสกรีนแบบโอ้โห
เนี่ย ค่ะ
สวยมากๆเลยนะ
สับปะรดเหรอนั่นน่ะใช่ไหม
สำหรับหนู วิ มัน
ไม่ใช่
สับปะรด
ไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่
ตั้งแต่ช้างแล้วอ่ะลูกค้านะหนูพี่นางหนูชาเขียวไม่ถึง
สงสัยชาเขียวไม่ถึงจริงๆ มองเห็นเป็นสับปะรดอ่ะลูกค้าจ๋า
ไม่เป็น เขาเป็นหัวหัวยักษ์หัวการ์ตูนน่ะ
เขาเป็นยังไงคะหัวยักษ์อ่าใช่แล้วอ่ะลูกค้าจ๋าเขาจะเป็นสับปะรดหรือไม่สับปะรดก็ช่าง แต่เขาเป็นเสื้อยืดผู้ชายเน้นไซส์ใหญ่ลูกค้า เจ็ดพันห้าร้อย บาท คุณภาพเกรด A ค่ะ ลูกค้าจ๋าต้นทุน สามสิบแปด บาท ลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆกระสอบนี้ผ้าใหม่สะอาดมาก ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ แพรเจออะไรคะ
พี่นางคะ ตัวนี้เป็นไนกี้ป้ายห้อย
ค่ะ
เป็นไนกี้ป้ายห้อยแบบนี้นะลูกค้าจ๋าเป็นป้ายห้อยตัวนี้นะคะลูกค้าจ๋ามาเลย
ป๊าด ค่ะ
แล้วก็ลายสกรีนเขาคือแบบสวยมากลูกค้าจ๋าตัวนี้อยากให้ดูลายสกรีนนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้สกรีนยังแน่นอยู่เลยนะลูกค้าจ๋าสวยๆเลยนะคะลูกค้าจ๋าเป็นสีดำตัวนี้ไซส์อยู่ที่
ค่ะ
เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะลูกค้าจ๋าสอง
ค่ะ
เอ็กซ์ แอล นะคะลูกค้าจ๋าสวยๆเลยเป็นสีดำก็มีมาลูกค้าจ๋าจะเป็นสีสันโทนสีฉูดฉาดก็มีเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋ามีคละโทนสีอยู่ในนี้นะลูกค้าเป็นงานเสื้อยืดผู้ชาย
ใช่แล้ว
คุณผู้หญิงอยากใส่ก็ใส่ได้นะ เพราะว่าเป็นเสื้อยืดที่แบบว่าใส่สบายนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ลูกค้าใส่ได้ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าเสื้อยืดเชื่อว่าใครๆต้องมีนะ
ต้องมีติดบ้านทุกคนนะ
เสื้อยืดใช่ต้องมีไม่ต่ำกว่าคนละ
สิบ
สิบตัวแน่นอนนะคะ
แน่นอนเพราะว่าหนูหนูก็ปาไปแล้วเกือบสิบ
ใช่เราก็คนหนึ่งในนั้นนะที่ชอบใส่เสื้อยืดนะคะ ลูกค้า
ใช่ค่ะ
ลูกค้าดูค่ะป้าสกรีน
ว้าว
สกรีนการ์ตูนอะไรไม่รู้อ่ะอันนี้กบ
วี เต่า
กบ
เต่า
เต่า
กบ
เนี่ยหนูสองเสียงอะหนูสองเสียงกับตากล้อง
เต่า อ่ะเต่ากับเต่าสิ
อาลูกค้าจะเป็นลายสกรีนแบบนี้มีมานะลูกค้าจ๋าก็จะเป็นสีพื้นก็มีเพราะว่าตัวนี้เขาเน้นไปที่ตัว
อุ้ยแต่ ค่ะ
big big size นะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเน้นไปที่ oversize นะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆนะกระสอบนี้ลูกค้าจ๋าสนใจ ซี เอฟ ได้เลยนะคะได้ตาม่รีวิวนี้เลยนะ
ใช ค่ะ
ลูกค้าลูกค้าดูสกรีนป๊าบ
ตัวนี้ก็น่าจะเป็นมือหนึ่งเหมือนกันนะคะลูกค้าจ๋าตัวสติกเกอร์ตรงนี้ยังมีติดติดมาอยู่เลยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วลูกค้าจ๋าแต่ละตัวนะลูกค้าเราไม่ได้ระบุไม่ได้การันตีนะคะ ว่าจะสกรีนเยอะสกรีนใหญ่หรือจะเป็นสกรีนรูปภาพ
อ่า
สกรีนตัวหนังสือ
ใช
อันนี้เราไม่ได้ระบุเนาะลูกค้าจ๋าแต่ว่าในแต่ละกระสอบนะคะ
่
ลูกค้าเป็นงานเสื้อยืด ผู้ชายไซส์ใหญ่คละโทนสีสันอยู่ในนี้ บางกระสอบนะลูกค้าอาจจะสกรีนเยอะสกรีนน้อยนะคะ มีในกระสอบเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าถ้าสนใจกระสอบนี้หรือว่าชอบกระสอบรีวิวนี้นะคะลูกค้าจ๋า ซี เอฟ ได้เลยนะลูกค้าจ๋าได้ตามที่เรารีวิวทุกตัวเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าป๊าดลูกค้ากระสอบนี้นะ เจ็ดพันห้าร้อยบาท
บิ๊กฟุต
คุณภาพเกรด A ค่ะ ลูกค้าจ๋าสนใจซี
สวยอ่ะ
เอฟได้เลยนะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆผ้าใหม่สะอาดได้คุณภาพเกรด
ค่ะ
A ไปเลยนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับกระสอบนี้นะ
จ้า ใช
คือ่คุ้มมากนะลูกค้าจ๋าเป็นมัดย้อมแบบนี้อาจจะมีติดมาแล้วก็เป็นสกรีนลวดลายแบบนี้ลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆเลยลูกค้าจ๋า
ค่ะ ค่ะ
แนะนำมาลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านใดที่แบบขายงานเสื้อยืดขายงานคุณผู้ชายอยู่แล้ว
ค่ะ
ซี เอฟ ได้เลยนะลูกค้าจ๋าคุ้มมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าห้ามพลาดนะกับงานเสื้อยืดนะคะ ลูกค้าจ๋าสินค้ามีไม่เยอะแล้ว ลูกค้าจ๋าสำหรับกระสอบนี้นะ ลูกค้าสำหรับงานตัวนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่เล่นอยู่ ลูกค้าหนูแนะนำซื้อเก็บกันได้เลยนะคะ เจ็ดพันห้าร้อย
ใช่ค่ะ
บาทคุณภาพเกรด A ลูกค้าดูความแบบว่าผ้าใหม่มากลูกค้า
หอมนะ หนูดมทุกตัวเลย
ดมทุกตัวเลย
หนูไม่เคยกินให้ทุกตัวเลย
เอาจริงๆผ้าใหม่มากลูกค้าจ๋าแล้วที่สำคัญนะกระสอบนี้นะ ใครสนใจ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ ได้ตามที่รีวิวนี้เลยจ้า
ตัวนี้ของพูม่าค่ะสีแดงโดดเด่นมากลูกค้าจ๋ากับลายสกรีนแน่นๆนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ เอา จ้า ค่ะ
สวยอ่ะพูดได้คำเดียวว่า
ผ้าห้าสิบ
สวยแล้วก็สวย
สวย
แล้วก็สวย
แล้วก็สวย
ใช่
สวย
แล้วก็สวย
แล้วก็สวย แล้วก็ใหม่แล้วก็สะอาด
ใช่ค่ะ แล้วก็พับมาแบบ
แล้วก็สวย
อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างเรียบร้อยเลยนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าอาจจะเป็นเป็นบางบางพับบางตัดนะคะลูกค้าจ๋าแบบนี้เลยนะ
ค่ะ จ้ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆนะ ลูกค้ากระสอบนี้นะคะ สนใจ ซี เอฟ ได้นะ ลูกค้าเป็นงานเสื้อยืดที่แบบว่าสามารถใส่ได้ตลอดเลย ลูกค้าไม่เอานะ
ใช่ค่ะไม่เอา
เป็นเสื้อยืดที่แบบว่าใส่ได้ทั้งคุณผู้หญิงและก็คุณผู้ชายนะคะลูกค้าเสื้อยืดเชื่อเลยนะว่าต้องมีติดบ้านกันทุกคน
ใช่
เป็นงานเสื้อยืดที่ใส่สบายลูกค้าจ๋าบางตัวเป็นแบรนด์ยี่ห้อ ลูกค้าสามารถนำไปทำราคาได้เลย บางตัวเป็นผ้าห้าสิบเป็นผ้าเนื้อทรายเป็นผ้ารุ่นเก่านะคะ
อ่า
ลูกค้าจ๋าที่เขาเล่นกันที่เขาตามหากันนะคะ ลูกค้าก็สามารถนำไปทำราคาได้เลย
หนูชอบตัวนี้จังแบบน่ารักมินิมอลมินิมอลอ่ะ
อะไรคะ มินิมอลเนาะ
ใช่ลูกค้าจ๋าด้านหลังเขาจะเป็นลายสกรีนเต็มแบบนี้เลยนะแต่ว่าด้านหน้าเขาน่ารักมากเขาย่อเขาย่อสกรีนด้านหลังมาให้แบบนี้น่ารั
ค่ะ ยังไงคะ อ๋อ น่ารักเนาะแต่ละตัวคือแบบว่ามีสกรีนเล็กสกรีนใหญ่สกรีนรูปภาพสกรีนตัวหนังสือนะคะก็มีคละมาแต่สวยจริงนะกระสอบนี้ลูกค้ากระสอบนี้สวยจริงถ้าลูกค้าสนใจ
จริง ใช่ค่ะ สวยอ่ะ
ซี เอฟ ได้เลยวิได้ผ้าห้าสิบอีกแล้ว
เนี่ยดูสิลูกค้าจ๋าแบบเขาพับมาให้แบบค่อนข้างเรียบร้อยเลยนะ
ยู เอส ซี ตีมาขี่ม้า ขี่ม้าตีกอล์ฟไหม
อ่ะ คือได้
ขี่ม้าตีกอล์ฟไหม
โอเคที่มาตีกับหนูจะหนูจะไม่ขัดพี่นางแล้ว
อ่ะ
โอเคค่ะ
เหมือนชาเขียวไม่ถึงอ่ะแต่วันนี้เราเหมือนเราจะตีกันเองแล้วตอนนี้
ไม่ได้
ไม่ได้เราต้องแบบว่ารีวิว
ไม่ได้ เราต้องสมานฉันท์ก่อนเพราะว่าถ้าจบรีวิวแล้วค่อยตีกัน
เราต้องรีวิวให้จบก่อน เราอยู่กันสองคนนะ
โอเค
เราอยู่กันสองคนในไลฟ์นะ อ่ะลูกค้าจ๋าผ้าห้าสิบค่ะลูกค้าจ๋าผ้าห้าสิบมีมาเลยนะเรื่องแบรนด์แบรนด์มีมานะลูกค้า
หนูไม่ได้ดูผ้าสินค้าเลยอ่ะ ใช่
แบรนด์ยี่ห้อมีค้ามาแต่ถ้าหลักๆอุ๊ยลูกค้าผ้าห้าสิบป้ายห้อยด้วยหลักๆถ้าเป็นเสื้อยืดนะก็จะเป็นอ่าฟรูตนะคะเป็นกิลเดนนะคะลูกค้าจ๋า
อ่า ใช่ค่ะ หรือว่าจะมีเป็นแบบแบรนด์กีฬาที่หนูเจอนะเป็นไนกี้เป็นพูม่านะคะลูกค้าจะมีเจอมาเจสติกไปแล้วก็เป็นแบรนด์ทั่วๆไปแล้วก็น่าจะเป็นแบรนด์ที่โซนบ้านเขานะคะ
หรือว่าจะเป็น อ่ะใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ
อาจจะมีติดๆมานะลูกค้าจะคุ้ม้มากเลยนะคะลูกค้าจะตัวนี้ในราคา
ใช่แล ว เจ็ดพันห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทเท่านั้น
ใช่แล
ลูกค้าจ๋าเจ็ดพันห้าร้อยบาทเหมือนเสื้อยืดอ่ะ
้ ว จ้ะ
คือแบบคุ้มมากลูกค้าจ๋า
คุ้มจริงซื้อเยอะลดเยอะค่ะลูกค้าซื้อสิบกระสอบเรามีราคาส่งนะแต่ว่าของมีไม่เยอะ
ใช่ของไม่เยอะ
ของมีไม่เยอะนะคะลูกค้าจ๋าซื้อสิบกระสอบมีราคาส่งให้นะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าของมีไม่เยอะซื้อครบยอด สองหมื่น นะคะได้ส่วนลด
อ่า
หนึ่งพัน บาทค่ะลูกค้าจ๋าพร้อมเป็นสมาชิกกับบัคทันทีนะเป็นสมาชิกกับบัคนะเดือนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะคืนกำไรให้กับสมาชิกบัคทุกท่านเลยนะคะอย่าลืมใช้สิทธิ์กันเลยทีเดียวสำหรับสมาชิกบัคเราผ้าห้าสิบค่อนข้างเยอะมาก
ถูกต้องค่ะ หนูไม่ได้ดูให้เลยอ่ะ
อาแพรไม่ดูให้ลูกค้าเลยอ่ะ
ได้ปะ จะจะไปก็
แต่สวยนะ
เยอะนะลูกค้าจ๋า
ผ้าห้าสิบเยอะมากลูกค้าถามว่าเยอะมากประมาณกี่ตัวอันนี้เราไม่ได้ระบุนะว่าเจอผ้าห้าสิบกี่ตัวลูกค้าแต่เท่าที่รีวิวไปเนี่ยคือเจอค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวพยายามดูให้นะคะลูกค้าจ๋าพยายามดูเรื่องแบรนด์ให้เรื่องผ้าห้าสิบให้เรื่องลวดลายนะคะลูกค้าจ๋าพยายามดูให้เลยสีพื้นนะคะลูกค้าจ๋าลายสกรีนนะ
ใช่ ประมูล ใช
สกรีนเล็กสกรีนใหญ่นะคะก็มีมานะ
่ มีมานะ ใช่ค่ะลูกค้าจะมีติดติดมาเลย
ใช่เลยอุ๊ยผ้าห้าสิบอีกแล้ว
ส่วนใหญ่หนูเจอถ้าฝั่งหนูจะเจอเป็น cotton cotton ร้อยนะคะลูกค้าจ๋าซะส่วนใหญ่นะ
ค่ะ ค่ะ แต่สวยนะกระสอบนี้ลูกค้า
คิโรเดล
ลูกค้า อะไรคะ
คิโรเดล
ป้าสี
สู้ไหม
ไม่สู้
อืม
สู้สีมา
สู้หน่อยหนูมีเหลืองด้วย
พี่เอาสีแดงสู้ได้ไหม
ได้
ลูกสวยจริงลูกค้าสนใจ
ได้อยู่ สวยนะ
ซี เอฟ ได้เลยกระสอบนี้ป๊าบมาแสบตา
เซตนี้
แดงส้มเหลืองมาสั้น แสบตาแต่สีแบบใครชอบสีสดก็มีคละมานะในแต่ละกระสอบ
อ่าใช่ค่ะเพราะว่าโทนสีเขามีคละเลยนะลูกค้าจะ
ใช่
จะเป็นโทนสีสุภาพที่เป็นสีดำสีกรมสีเทาสีขาวมีมานะลูกค้าจะหรื่อจะเป็นโทนสีฉูดฉาดเช่นสีแดงสีส้มสีเหลืองชมพูลูกค้าจ๋าในนี้มีมาเช่นเดียวกันในกระสอบคือมีทุกโทนสีเลยนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเราไม่ได้การันตีว่าจะเจอแบบโทนไหนมาเยอะมาน้อยอาจจะแบบโทนสีสุภาพมาเยอะหรือว่าฉูดฉาดมาเยอะก็มีนะคะ
จ้ะ จ้ะ ใช จ้ะ จ้ะ ใช่แล้วลูกค้าเมื่อกี้พี่เจอ Made in ยู เอส เอ จ้ะ
ป๊าด
แต่ว่า Made in ยู เอส เอ เจอไปหลายตัวแล้วนะ
เยอะอยู่นะ
ประมาณสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตัวไอ้หยอกหยอกหยอก
<laughs>
แต่เจอนะคะเจอ Made in ยู
ใช
เอสเอนะคะอันนี้แบรนด์โปโล
่ค่ะ แต่ว่าตัวเรื่อง Made in ตัวนี้แบบเราการันตีไม่ได้เลยนะเพราะว่าแบ่บบางพื้นที่เขาแบบมีแบบโรงงานผลิตอยู่ทั่วโลกเนาะอาจจะแบบ
ใช ค่ะ จ้ะ ใช่แล้ว
หรือไม่ก็อาจจะไปเที่ยวแล้วก็ไปซื้อเป็นของฝากกลับมาก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้แบบการันตีอย่างแน่นอนไม่ได้เลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสวัสดีพี่ดำรงที่ทักทายเข้ามาด้วยนะคะสวัสดีพี่ดำรงด้วยนะคะพี่ดำรงค่ะ
แต่ที่ อ่า
ซี เอฟ หมวดนี้ไปได้เลยพี่สวยจริงผ้าใหม่สะอาดคุณภาพเกรด
ใช
A
่
ซี เอฟ กระสอบนี้ได้เลยนะพี่ดำรงค่ะ เจ็ดพันห้าร้อย บาทคุณภาพเกรด A จ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจะได้ลายสกรีนสวยๆแบบนี้ไปเลยนะลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะเป็นสีพื้นอาจจะมีติดมาหรือว่าจะเป็นสกรีนเล็กสกรีนน้อยสกรีนเป็นลายโฆษณาก็มี
ค่ะ จ้ะ จ้ะ
สกรีนตัวหนังสือก็มาหรือจะเป็นลวดลายการ์ตูนในนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ มีค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าถ้าดูรีวิวแล้วนะสนใจกระสอบนี้ ซี เอฟ กระสอบนี้ได้เลยลูกค้าจ๋าของบัคเรานะคะเป็นมือสองคัดเกรด A นำเข้าจากต่างประเทศโดยตรง
ใช่ค่ะ
แต่ละกระสอบเราไม่ได้การันตีนะคะว่าจะสกรีนรูปภาพเยอะรูปภาพน้อยหรือจะสกรีนตัวหนังสือเยอะตัวหนังสือน้อยนะคะลูกค้าจ๋ามีคละมานะ
อ่า ถูกต้อง
แต่ดูรีวิวแล้วสนใจกระสอบนี้แนะนำนะคะ ซี เอฟ กระสอบนี้ได้เลยนะคะ
ได้ค่ะลูกค้าจะสามารถจะเอ่อ ซี เอฟ กระสอบรีวิวนี้ได้เลย
ได้เลย
นะลูกค้าจะ
จ้ะ
ได้ตามที่เรารีวิวทุกตัวเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะพยายามรีวิวให้ลูกค้าดูทุกตัวนะลูกค้าจะเราจะรีวิวหมดตรงนี้เลย
ใช่แล้ว ค่ะ ใช่เราจะรีวิวทั้งหมดนี้เลยนะ
ลูกค้าท่านใดที่อยู่กับเราตั้งแต่ต้นไลฟ์ลูกค้าจ๋านับตามได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าว่าเรารีวิวไปประมาณกี่ตัว
ค่ะ ได้เลย ใช
แล้วก็สามารถหาต้นทุนเองได้เลยนะคะเผื่อแบบต้นทุน่ที่เราคำนวณคร่าวๆเอาไว้อาจจะไม่ตรงลูกค้าจ๋าตัวนี้สามารถคำนวณเองเพิ่มเติมได้เลยนะคะ
่ ได้ ใช ค่ะ ได้เลยใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสินค้านะแต่ละกระสอบจำนวนตัวเป็นเพียงประมาณการค่ะลูกค้าจ๋าประมาณการจำนวนตัวนะคะให้เน้นที่น้ำหนักสี่สิบห้าโลค่ะลูกค้าจ๋าสี่สิบห้าโลราคา เจ็ด พันห้าร้อย บาทคุณภาพเกรด A นะคะสำหรับงานตัวนี้ ลูกค้าสนใจ ซี เอฟ เข้ามาได้เลย หรือลูกค้าท่านไหนสะดวกเข้ามาดูสินค้าจริงที่หน้างานก่อนได้ค่ะ
อ่าได้
บัคของเราเปิดทุกวันค่ะ ลูกค้าจ๋า เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ขออนุญาตพักเที่ยงหนึ่งชั่วโมงนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าน้องๆลูกค้าสามารถเข้ามาได้เลยนะลูกค้าจ๋า
ได้เลยค่ะ
walk in เข้ามาได้เลยผ่านไปผ่านมานึกถึงบัคลูกค้าจ๋าอยากเข้ามาดูสามารถเข้ามาได้เลยไม่ต้องจองคิวนะลูกค้าจ๋า
ได้เลยค่ะ จ้ะ ได้เลย ใช่แล
เสื้อ้ยืดขาวเกรดบีงาน
ว
ยู เอส
อ๋อเสื้อยืดสีขาว
มีรีวิวไหมครับเอามารีวิวหน่อย พี่ดำรงค่ะ พี่ดำรงแฟนคลับตัวยง
พี่ดำรงรอคิวก่อนนะจ๊ะพี่ดำรงจ๋า ซี เอฟ หมวดนี้ไปก่อนค่ะพี่ตัวนี้ก็สวยนะ คุณพี่คะตัวนี้ผ้าใหม่นะลูกค้าพี่ดำรงจ๋า ซี เอฟ ตัวนี้ไปขายก่อน เจ็ดพันห้าร้อย บาทเกรด A จ้ะคุณพี่ดำรงนะคะ
ใช่จ้ะ
ซี เอฟ หมวดนี้ไปขายรอก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะมีรีวิวนะคะลูกค้าพี่ดำรงฝากติดตามด้วยนะแต่ลมๆฝากติดตามรายละเอียดเดี๋ยวเดี๋ยวมารีวิวให้แน่นะคะ
ฝากติดตามไลน์แอดหน่อย ไลน์ Official ของเราลูกค้าจ๋า ใช่ค่ะเดี๋ยวเรารีวิววันไหนเดี๋ยวเราให้แบบไลน์แอดเราเด้งไปเลยสิบโมงครึ่ง่ปุ๊บเด้งปั๊บว่าวันไหนมีรีวิว
จ้ะ ใช ใช่ ค่ะ อ่ะลูกค้าตัวนี้ผ้าห้าสิบนะคะ ลูกค้าจ๋าผ้าห้าสิบห้าสิบเด้อผ้าไม่เต็มร้อย่
ใช อุ้ย
อะไรคะเจออะไร
Victoria's Secret
แพรชอบทำให้พี่ตกใจพี่นึกว่าเจอแบบพวกฮัลโลงฮัลเล่อะไรอย่างนี้
Pink Victoria ค่ะเรือค่ะจ๋า
อ่ะลูกค้าเรื่องสีมีมาหมดเลยนะ
ใช
สีแบบว่าใครชอบผ้าใหม่สะอาดนะแนะนำงานตัวนี้ได้ใครชอบผ้าใหม่สะอาดแนะนำได้แต่ว่าลูกค้าอย่างที่แจ้งนะมือสองคัดเกรด
่ แนะนำเลยนะ
A ของบัคเราอาจเจอเปอร์เซ็นต์เสียหาย ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะขาดเปื้อนดำนะคะอาจมีเจอบางตัวอาจจะเป็นแบบว่าขาดจุดเล็กๆนะคะลูกค้ามีเจอนะคะ
อ่า ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าถ้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่แบบเอาไปขายนะลูกค้าจ๋าสำหรับกระสอบนี้นะลูกค้าจ๋าสามารถเอาไปขายได้เลยนะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ค่ะ ได้เลย
walk in เข้ามาหาเราได้เลยเราปิดห้าโมงเย็นนะลูกค้าจ๋า
ได้เลย จ้ะ
ช่วงนี้เข้ามาหาเราได้เลยเอาตัวนี้ไปขายลูกค้าจ๋าเสริมที่ร้าน
ได้เลยค่ะ จ้ะ
ตัวนี้ผ้าใหม่สะอาดสามารถขายได้จริงๆนะลูกค้าจ๋าเอาไปเปิดร้านเลย
ค่ะ จริงค่ะ ได้เลย
ตอนนี้แหละเราอะ
เราอะได้เลยเราอะรีวิวได้เลยนะคะ
<laughs>
เอไลน์นี้นะคะเหมือนนางกับแพรจะแบบเริ่ม
คนไทยไปเรื่อย
ไปเรื่อยนะแต่สวยจริงลูกค้าเสื้อยืดกระสอบนี้สวยจริงลูกค้าพูดแบบว่าเล่นบ้างหัวบ้างนะคะลูกค้าต้องขออภัยด้วยนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าเสื้อยืดตัวนี้สวยจริง
ใช่ ใช่ค่ะสวยค่ะ
สวยจริง
สวยจริง
ผ้าใหม่ อุ้ยลายอะไรอะ ใช่ไหมไม่ใช่
ๆอะไรเอ่ย
ลายแบบเนี้ย
อุ้ยนกอินทร
ใช่ไหมนกอินทรีนะลายแบบนี้
ี แล้วเขาไม่ยอมพูดด้วยนะเขาใช่ไหมใช่ไหมแต่ว่าแต่ว่าไม่ยอมพูดว่าคือตัวอะไรแต่ว่าใช่ไหม
ใช่ไหม คือ คือตัวอะไร คือกำลังนึกอยู่ว่ามันคือตัวอะไรแพรต้องพี่ตั้งสตินิดนึงก่อน วันนี้ชา
คืออีก
ตัวอีชาเขียวไม่ถึงต้องตั้งสตินิดนึงก่อนนะคะ
อีเกิล
ลวดลายมีคละมานะ ลูกค้าจ๋าแต่ละกระสอบเรื่องลวดลายของเขามีคละมา แต่ลูกค้าอย่างที่หนูแจ้งเลยนะว่าแต่ละกระสอบหนูไม่ได้การันตี ว่าจะลายเยอะลายน้อย
ดิสนีย์ค่ะ
สกรีนเยอะสกรีนน้อยนะคะ ลูกค้าจ๋าจะเป็นสกรีนรูปภาพสกรีนตัวหนังสือ หรือบางตัวนะคะ อาจไม่มีสกรีนนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่ยังคงเน้นเป็นที่เสื้อยืดไซส์ใหญ่นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะเป็นสกรีนลายมินิมอลแบบนี้น่ารักอ่ะ
น่ารัก
ใช่น่ารักมากนะ
อันนี้เหมือนหัวมิกกี้เลยเนาะ
ใช่ใช่ตัวนี้เป็นมิกกี้เมาส์
ใช่ไหมหัวมิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์
เอา
ล่าสุด ล่าสุดหยิบตัวเดียวกัน
ล่าสุดนอกจากต้นไลฟ์เราตีกันแล้ว
เราตีกันแล้วนะคะ
ท้ายไลฟ์เราก็จะตีกันอีก
ใช่ ลูกค้าแต่สวยเด้อ ลูกค้ากระสอบนี้ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะลูกค้าสนใจ
หอมเนาะ
ซี เอฟ ได้ ผ้าใหม่ผ้าสะอาดนะคะลูกค้าถ้าลูกค้าสนใจ่นะ
ว่าเราจะไปแอบชงกาแฟเขาก่อนนะ ใช
ซี เอฟ กระสอบนี้ได้เลยนะ ใครที่ชอบผ้าใหม่ผ้าสะอาด ลูกค้าเอาไปแบบว่า สะบัดขายได้เลยก็ได
จริงนะลูกค้าจ๋า
้หรือเอาไปรีดก็ได้นะลูกค้า
ถูกต้อง
เรื่อง Make in มีคละมาแต่ไม่ใช่ Make in ยู เอส เอ ล้วนนะ ลูกค้าอยู่ในนี้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสวยอ่ะลูกค้าจ๋าเป็นผ้าแบบ
จ้ะ
cotton ร้อยก็มี
ใช
ผ้าห้าสิบห้าสิบก็มาลูกค้าจ๋าหก่สิบสี่สิบก็มีในนี้คือแบบหลากหลายเลยนะลูกค้าจ๋าคือแบบอยากให้ลูกค้าได้ไปอ่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่แบบสนใจ
่ ใช ใช่ ค่ะ
ซี เอฟ ได้เลยนะคะคือแบบมั้นคุ้มมากคุ้มจริงๆแล้วก็ผ้าใหม่สะอาดเลยนะคะ
ใช่แล ว ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าโทนสีนะมีคละมาเลยนะคะ ลูกค้าโทนสีดำสีแดงนะคะ ลูกค้าจ๋าหลากหลายโทนสีอยู่ในนี้ หรือลูกค้าจะแบบว่าอยากเปิดกระสอบใหม่ก็ได้นะ เอากระสอบใหม่ไปลุ้นก็ได้นะคะ ลูกค้าเรามีเป็นกระสอบใหม่ค่ะ ลูกค้าจ๋าอย่างที่แจ้งเลยซื้อเยอะลดเยอะ แต่ลูกค้าเช็คสต็อกก่อนนะ สินค้ามีไม่เยอะนะคะ
ตัวนี้เป็นผ้าห้าสิบห้าสิบ
ลูกค้าจ๋า ลูกค้าเช็คสต็อกเข้ามาก่อนนะคะ สินค้าของเรามีไม่เยอะนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าถ้าลูกค้าขายอยู่แล้วแบบอยากเหมานะลูกค้าจ๋าสามารถทักเข้ามาสอบถามตัวสต็อกได้เลยนะว่าถ้าพี่รับหมดตัวนี้มีสินค้าประมาณเท่าไหร่นะคะ
จ้า ได้ค่ะ จ้าใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าอย่างที่แจ้งลูกค้าซื้อเยอะลดเยอะค่ะ ลูกค้าจ๋าซื้อเยอะลดเยอะนะคะ ลูกค้าจ๋าซื้อครบยอด สองหมื่น นะ ได้ส่วนลด หนึ่งพัน บาทนะคะ ลูกค้าพร้อมเป็นสมาชิกกับบัคเลย น้องน่ารักจัง <laughs> น้องน่ารักจัง
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
โฟกัส
ซี เอฟ ได้เลยนะลูกค้าจ๋าสำหรับตัวนี้นะคะเป็นเสื้อยืด
ได้เลย ค่ะ
big size ลูกค้าจ๋าหรือว่าเสื้อยืดเน้นไซส์ใหญ่ของเรานะลูกค้าจ๋าตัวนี้น้ำหนัก
จ้า ใช่แล้ว
สี่สิบห้า กิโลกรัมนะคะลูกค้าจ๋าราคา
จ้า
เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าสินค้ามีไม่เยอะนะ ลูกค้าสนใจ ซี เอฟ ได้เลยนะ ลูกค้าจ๋า เจ็ดพันห้าร้อย บาท คุณภาพเกรด A จ้าลูกค้าจ๋าลายสวยอ่ะ
ใช่
ลายสวยลูกค้า
สวยมาก
ใช่ไหม
ใช่
ใช่อะไร
สวย ใช่สวย
ใช่อะไร
วิ
ใช่อะไร
อะ ลูกค้าจ๋านี่ของ Under ค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
Under Armour ก็มีมานะลูกค้าจ๋า
ป๊าดอันนี้ เล่าประวัติความเป็นมา
ไม่ให้ดูค่ะหนูหนูโชว์ของหนูหนูไม่ให้กล้องเห็น
ไม่ให้ดู ไม่เป็นไรพี่ลองคิวก็ได้
โอเคโอเคได้แล้วอ่ะอ่ะอ่ะคิวเรา
อันนี้เล่าประวัติความเป็นมาของเสื้อ
อ๋อ
สวัสดีฉันชื่อ
ด้านหน้าไม่พอนะ
อันนี้คือด้านหน้านะลูกค้า
หนึ่งสองสาม
ด้านหลัง โอ้โห
โอ้โห
แต่ไม่รู้ว่าประวัติอะไรนะ
อ่ะใช่ค่ะ
น่าจะเป็นประวัติแบบอะไรของเขาสักอย่างแหละลูกค้าสองพันยี่สิบสามด้วยปะ
อ่าใช่อาจจะเป็น หลากหลายรูปแบบเลยนะลูกค้าจ๋าสำหรับในนี้นะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ ค่ะ
ซี เอฟ ได้เลย
จ้ะ
ลูกค้าจ๋าเรารีวิวให้ดูทุกตัวจริงๆนะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าใครที่อยู่ตั้งแต่ต้นไลฟ์นะหรือว่าเพิ่งเข้ามาดูไลฟ์ย้อนหลังสามารถ
จ้ะ
ย้อนกลับไปต้นไลฟ์แล้วก็นับตามเราได้เลยเรารีวิวกี่ตัวนะคะ
ได้ ให้ ให้ดูตั้งแต่เปิดไลฟ์ใช่ไหม
ใช่
ให้ดูตั้งแต่เปิดไลฟ์นะคะ ลูกค้าจ๋าสามารถแบบว่านับจำนวนตัวได้เลยนะคะ
ต้องใส่นานอ่ะ เออเนาะ
ลูกค้า อันนี้จะรีวิวให้ลูกค้าเห็นทุกตัวจริงๆนะลูกค้า
จริงค่ะ
แต่ว่าต้องขอบพระคุณลูกค้าที่อยู่กับเราตั้งแต่เปิดไลฟ์จนถึงปิดไลฟ์ด้วยนะลูกค้าจ๋าแต่พี่ว่าหนึ่ง่นะน้องพีพี่ดำรงแน่นอนเลยอะ
ใช อ่ะ
พี่ดำรงอยู่ไหมคะคุณพี่คะถ้าพี่ดำรงอยู่พูดคุยกับหนูหน่อยนะหนูเหงาหนูไลฟ์สองคนตอนนี้หนูจะแบบว่า จะแบบจะตีกันในไลฟ์แล้ว
ตีกัน จะตีกันแล้ว ลูกค้าจะตัวนี้เป็นของโปโลนะคะ
ใช่ ค่ะลูกแต่สวยจริงลูกค้า สวยผ้าใหม่สะอาดใครชอบ่ผ้าใหม่สะอาดลูกค้าแนะนำเลยอ๋อมีผ้ามือหนึ่งมา
ใช นี่ไนกี้
นี่เซตนี้ผ้ามือหนึ่งลูกค้าเมื่อกี้เจอไปสองตัวสามตัวอ๋อเป็นเซตมือหนึ่งมีติดมานะ
อ่า
ลูกค้าจ๋าอ่ะนี่เลยนะ ลูกค้าป๊าบ
นี่ด้วย
ไปเป็นอ๋อนี่ไงประวัติเขา
สีแดง
ตัวเมื่อกี้ไง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมตัวเมื่อกี้ใช่เนาะ
ใช่ใช่ใช่ตัวตัวประวัติของพี่นางเมื่อกี้นะ
ใช่ใช่ลูกค้า
อ่ะโชว์เลยนี่ด้านหน้ากับด้านหลัง
ใช่แล้วอ่ะนี่เลยนะคะ
เป็นแบบนี้เลยนะคะ
ลูกค้าแต่ละกระสอบมีคละมานะ ลูกค้าจ๋าแต่ละกระสอบมีคละมาให้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋า นี่เลยแต่สวยนะลูกค้าอันนี้ลายอะไรอ่ะ
สวยอ่ะ นกอินทรี
นกอินทรีเนาะ
หรือเหยี่ยว
ไม่แน่ใจใช่แหละไปเถอะ
อ่านไปดีกว่า
ไปเถอะลูกค้าพยายามดูให้แบบว่าเรื่องผ้าห้าสิบนะคะ
ไปต่อค่ะ
ลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์ยี่ห้อนะคะ ก็พยายามดูให้ลูกค้าอุ้ยมัดย้อมลูกค้าดู
อุ้ยตัวนี้สวยจัง
มัดย้อมสวยอะลูกค้า ใหม่มาก
ใช่
ห้าสิบป้าเดี๋ยวดูให้ไม่ห้าสิบนะแต่สวย
แต่สวยอุ้ยหนูชอบลายเขาจัง
มัดย้อมสวยมาก
ใช่ สวยเลยนะลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วลูกค้ากระสอบนี้
คือแบบ
เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นรีวิวให้เห็นทุกตัว เสื้อยืดผู้ชายไซส์ใหญ่ผู้หญิงใส่ได้ลูกค้าจ๋าคุณภาพเกรด A อันนี้ผ้า ห้าสิบสอง สี่สิบแปดไม่ใช่
อ่ะ
ห้าสิบ นะลูกค้าป้าแต่เนื้อผ้าดีอ่ะเนื้อผ้าใหม่เนื้อผ้าแบบว่าสะอาดลูกค้าเนื้อผ้าโอเคเลยนะคะ
นี่ ดีอ่ะ ใช่ค่ะ คือแบบ
กระสอบนี้ เจ็ด พันห้า สนใจ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะ ซี เอฟ ได้เลยนะลูกค้าจะได้ตามที่เรารีวิวครบทุกตัว
ได้เลย ใช่แล้วตัวสุดท้ายยังคะ
อ่ะหนูสีท้ายแล้วหนูติดตัวนี้เลย
พี่ว่าสุดท้ายกับสีเขียว
หนูติดตัวนี้เลย สีหนูสีดำ
ของพี่สีเขียว
ของหนูสีดำ
ของพี่สีเขียว
ของหนูอาดิดาส
ของพี่ฟรุต
ของหนูอาดิดาส
สีเขียวเหนียวซับ
อ่ะ
ปิดท้าย
ด้วย Adidas ค่ะ
นี่เลย
สกรีน
ลูกค้าจ๋ารีวิวให้เห็นตั้งแต่เปิดไลฟ์จนถึงท้ายไลฟ์ตัวสุดท้ายและท้ายสุดเรารีวิวให้เห็นกันทุกตัวเลยสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ
ลอส
สินค้าหมวดนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าแฮมเบอร์เกอร์หาย
แฮมเบอร์เกอร์ค่ะ
ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ลูกค้าจ๋าสินค้าหมวดนี้เป็นงานเสื้อยืดผู้ชายไซส์ใหญ่นะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอส พี ค่ะ สี่สิบห้า โล ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ ลูกค้าจ๋าจำนวนตัวประมาณการนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ตัว ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ สามสิบแปด บาทค่ะ
ค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อบักเราได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาที่บริษัทได้ค่ะ บักเราเปิดทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ฝากติดตามอีกสองช่องทางเป็นช่องทาง Youtube และ TikTok ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ